ท่านพิสุสมันเนทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทข้าเศษหน้าที่แล้วลืมบอกไปว่าวันนี้เป็นคืนวันที่วันที่เก้าวันที่เก้ตาตุลาคมพศสองพันห้ายีมองดูเวลาเวลานี้เป็นเวลาหนึ่งนาฬิกาเศษวันนี้ ร่างกายมันไม่ดีมากก็เลยคิดว่าถ้าร่างกายมันไม่ดีก็ใช้งานให้มันเป็นประโยชน์ด้านธรรมทานเสียเลยมันอยากจะตายก็ให้ตายไปกับธรรมะก็หมดเรื่องหมดราวจะไปสนจทนใจอะไรกันมากกับร่างกายมันอยากจะอยู่ก็ให้มันอยู่มันอยากจะตายก็ให้มันตาย ไม่อยากจะป่วยก็เชิญมันป่วยถ้ามันยังไม่ตายเพียงใดเราเลี้ยงม,มันแล้วต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ก็มาคุยกันต่อไปการจะก,ก้าวเข้าไปสู่ความดีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพทุทธเจ้ามีพระพุทธประสงค์นั่นก็คือความเป็นพระอรียเจา้า อย่าลืมว่าความเป็นพระอริยเจ้านี่จะต้องเห็นทุกซะก่อนการเห็นทุกขค่อยๆเห็นอย่าเห็นมันรุนแรงนักค่อยๆทําจิตใจแบบสบ,บายๆเห็นทุกข์วัน,น้อยดน้อยมันจะสะสมตัวเองอย่าใช้การหักโหมจะเป็นโรคสมบัติศาสตร์ไม่ต้องไปนั่งเครียดทุกใหมองทุกไมีให้เราดูตลอดเวลา ไม่ต้องไปดูทุกที่ใครทุกที่เราก็พอแล้วตื่นขึ้นมาเช้าไม่ได้แปรงฟันไม่ล้างหน้าก็อลำคารไม่ได้กินข้าวก็หิวไม่ได้เข้าห้องน้ำไม่ถ่าจาระประสะัสสะก็เป็นทุกข์ไม่ทำกายงานก็เป็นทุกข์พรวะกลัวว่าไม่ไม่ไม,ม,มีจะกินอย่างนี้เป็นต้น ความทุกข์มีให้เราชมทุกวันแล้วก็ชมความทุก์ด้วยความชื่นชมยินดีว่าความปัญญาอย่างนี้ในชาติก่อนเราไม่มีเวลานี้เรามีปัญญาเห็นทุกเราก็จะเป็นคนพ้นทุกแต่การที่จะพ้นทุกจริงจริงต่อสู้กับอารมณ์ต้านทานเก,กิเลสได้กโมหะความหลง ถ้าเราต่อสู้แบบธรรมดาธรรมดามันไปไม่ไหวจะต้องมีประกอบการต่อสู้ตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสทรงแนะนำนั่นก็คือบาร,รมีสิบบารมี1ิบรการนีบาร,รมีเนี่เขาแปลว่าเต็มเรียนภาษาบาลีมาท่านก็แปลว่าเต็ม เวลาสอบในสนามหลวงท่านก็แปลว่าเต็มแต่ว่าไปสอบกับพระเข้าจริงๆถ้าบอกว่าใช้ไม่ได้แปลอย่างนี้มันแปลได้ครึ่งคำเท่านั้นท่านบอกว่าจะแปลให้เต็มคำต้องแปลว่ากำลังใจเต็มคือ,อมีกำลังใจเต็มหนึ่งได้แก่ทานการให้ที่เรียกว่าทานบารมี สองต้องมีกำลังใจเตรียมในการรักษาศินที่เรียกว่าศินบารมีสามต้องมีกำลังใจเตรียมในเนคขมะที่เรียกว่าเนคขมะบารมีนี่ก็สี่ต้องมีกำลังใจเตรียมในการใช้ปรรัญญาที่เรียกว่าปัญญาบารมี ห้าต้องมีกําลังใจเต็มในวันด้านวิทยะความเพียรที่เรียกว่าวิทยะบารมีหกต้องมีความกําลังใจเต็มในด้านการอดทนที่เรียกว่าคันติบารมีเจ็ดต้องมีกําลังใจเต็มในการทรงอารมณ์ไม่เคลื่อนไหวที่เรียกว่าสัจจะบาร,รมีแปดต้องมีกําลังใจเต็มในปักใจไว้เฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เรียกว่าอธิฐานบารมี เก้าต้องมีกําลังเมตตาปราณีรักเสมอไม่เกลียดใครไม่เป็นศัตรูกับใครที่เรียกว่าเมตตาบารมีและสิบกำลังใจทรงตัวไม่เคลื่อนไหวที่เรียกว่าอุเบกขาบารมีคือมีจิตสบายอย่างเดียวไม่มีอารมณ์เป็นทุกข์มีอารมณ์เป็นสุขยอมรับทับถือทุกอย่างอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามยอมรับตามความเป็นจริง นิวเวขาบารมีสำหรับบารมีทั้งสิบประการนี้บรรดาเพื่อนบิจน์สมนเนนทั้งหลายและบรรดาญาโยมพุทบริษัทต,ต้องทรงอารมณ์ตลอดเวลา <c oughs> ต้องทรงอารมณ์เท่าเท่ากับเราเห็นทุกข์ถ้าเรามีเราเห็นทุกข์เราก็ต้องมีบารมีสิบประการเข้าประกอบด้วย เพราะการที่จะตัดทุกข์ออกไปจากใจให้ทุกข์ปันขังอยู่ที่กายเขไม่เข้ามาถึงใจก็ต้องใช้บาร,รมีเข้าต้านทานคือถ้าเรามีบาร,รมีสิบการครบโทอนอารมณ์จิตมันจะเยือกเย็นอย่างทานบาร,รมีนี่เป็นปัจจัยให้เกิดความรักแต่ไม่ใช่รักในกามอารมณ์ คนที่รับทานเราให้ทานแกบ,บุคคลผูใ้ใดบุคคลผู้นั้นถ้าไม่มีสัญญาวิปราชพูดภาษาไ,ไทยๆเรียกว่าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่คนบา้าหรือไม่ใช่คนอากตันยูที่ไม่รู้คน,คนที่เราพบกันอยู่เสมอคนนอกจากคนประเภทสมัยการนี้เขามีความรักในบุคคลผู้ให้ ถ้าเรามีคนรักมากเราก็มีความสุขมากไม่ต้องระวังภัยอันตรายใดๆจะเพิ่งเกิดขึ้นคนที่เขารักเราเขาก็จะช่วยเหลือความขัดข้องใดๆถ้ามันเกิดขึ้นกับเราคนที่เขารักเราเขาก็ช่วยเหลือแล้วก็ทานบาร,รมีนี่เป็นปัจจัยตัดความโลภซึ่งเป็นรากเก้าของกิเลสตัวสำคัญ แต่การที่ทำให้ทานบารมีครบถ้วนต้องมีอารมณ์สองเบื้องต้นนั่นคือเมตตาความรักแล้วก็กรุณาความสงสารเราจะให้ได้ต่อเมื่อบุคคลผู้นั้นเรามีความรักถ้าเราเกลียดเราก็ไม่ให้การนีสองคนแล้วเราไม่ที่เราไม่เคยรัก เห็นก็มีความตกทุกได้ยากจะเป็นคนรักษาก็ตามเราให้ได้เพราะการสงสารนี่ความดีสมราการต้องเพิ่มพูนเข้ามาเป็นบาตรให้เกิดการให้ทานได้การให้เฉยๆเรารักก็ดีเราสงสารก็ดีและเราก็ให้ อย่างนี้ถือว่าถือว่าเป็นทานบบร,รมีขั้นผิวๆยังไม่ถึงเนื้อแท้ <c oughs> ยังไม่ถึงเนื้อแท้ก็ทานบบร,รมีจริงแต่ว่าถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเพื่อนพิสุทธ์สม้นในทั้งหลายทำได้อย่างนี้บ่อยๆไม่ช้าก็เข้าถึงจุดกลางหรือว่าเข้าถึงจุดต้นที่เรียกว่าทานบบร,รมีจริง ทานบารมีที่จะตัดโลภะความโลภนอกจากมีเมตตาความรักกุนาความสงสารแล้วต้องมีจาคานุกติกรรมฐานประจำใจด้วยจิตคิดไว้เสมอว่าถ้าผู้ใดมีทุกข์ถ้าเรามีวัตถุพอที่จะให้ได้เราก็จะเกื้อกูลให้เพื่อเขามีความสุข ถ้าว่าเราไม่มีวัตถุเะียให้เราก็ให้คําแนะนําถ้าคําแนะนําไม่เหมาะสมเขาต้องการความช่วยเหลือด้วกําลังกายเราก็ให้กําลังกายช่วยเหลือเขาเป็นการให้ทานเช่นเดียวกันและนอกจากนั้นกําลังใจอันหนึ่งต้องมีขึ้นคือสันโดษการยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้เองโดยชอบทำ อารมณ์ที่จะคดจะโกงจะลักจะขโมยจะยืย้อจะยัย่งใครไม่มีแต่กําลังใจเป็นอย่างนี้ชื่อว่าทานบาร,รมีเขาบรรดาทั้งบุตรบริษัทสมบูรณ์แบบเป็นการตัดโลภความโลภให้ขาดกระเด็นไปทันทีทันใดเรื่อความโลภจะไม่ฟืน้นขึ้นมาได้อีกต่อไปเป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะเข้าไปถึงพึ่งพระนิพพาน แล้วก็ต่อมาศีลนบาร,รมีศีลนบาร,รมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเราก็ต้องมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารเหมือนกันและก็ต้องมีสันโดยเข้ายืนยันศีลทุกสิขาบทจะปรากฏมีกำไได้จริงๆ นั่นถ้าใายด้ดีจริงๆแล้วต้องมีพรมิหารสี่เข้าราคาประคองต้องมีพรมิหารสี่เป็นพื้นฐานทั้งนี้เพราะอะไรพรมิหารสีที่กันหนึ่งความรักสองความสงสาร,รความออซีแล้วก็สามอารมณ์เยือกเย็นไม่ไม่มีควายอาการอิจฉาดิสยาไข่พรอยินดีมื่อกคนอื่นได้ดี แล้วสี่อเบขาวางเฉยนั่นหมายความว่าถ้าเรามีความรักสิ่ของเราก็บริสุทธิ์แล้มีความสงสารสิ่งของเราก็บริสุทธิ์ทรัพย์สินของเจ้าบ้านเราไม่อยากได้เพราะมีสันโดษแล้ววางเฉยนาอกาสที่เราจะทําลายสินได้เราจะไม่ทำสินลบาบรมีเท่าจะมีได้เพราะอาศัยพรมิหารสี่ ถ้าบกพร่องในพรมิหารสี่ศีลบารมีของท่านจะบริสุทธิ์ไม่ได้ในเมื่อเรามีพรมิหารสี่มาแล้วใส่กำลังพรมิหารสีนี้เข้าไปตัดโทสะความโกรธต้นทั้นถ้าพรมิหารสีไปทรงตัวอยู่ที่อุบเบกขาความเฉยได้ใครเขาด่าใครก็ว่าเขานินทายก็เสียสีเราเฉยได้ กำลังใจเป็นสุขกำลังใจสบายไม่เดือดร้อนเมื่อคำดา่าค,คันคำแกล้งอย่างนี้ที่ว่าเราตัดความเราตัดความโกรธได้เด็ดขาดด้วยกำลังของศีลศีลเป็นตัวนำตอนนี้มาเนคขมะประมีกำลังใจเต็มในเนคขมะเนคขมะนี่พูกแกภาษาไทยๆเขาเรียกภาษาถือบท เป็นการนิยมชมชอบในการเป็นนักบวชถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่เป็นคราวาดจะคิดว่าเราจะบวชได้หรือต้องบอกว่าบวชได้บวชมันมีบวชเล็กบวชกลางบวชใหญ่ใน่นก็หมายความถ้าบวชเล็กก็คือว่าจิตใจพยายามระงับนิวรณ์ห้าประการ คือวันเทานิวนรณ์ห้าปายการไม่มันพุ่งร้านเฉพาะเวลาเวลาใดที่เราจะทําจิตสะอาดจ,จากสมถะภาวนาก็ดีหรือวิปัสสนาภาวนาก็ดีเราจะไม่ยอมนิวนรณ์ห้าปฏิการเกิดขึ้นกับใจนิวนรณ์ห้าปายการก็หนึ่งการมัจฉันทะความพอใจในกรรมคุณ สงความโกรธความย่ำบาดรือความไม่ชอบใจสีส่ทีนมิทะะความง่วงเหงาเฮานอนสี่อุตจักโกุกจักอารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไป 5. ้าอมเมฆขาเอา้าข้าห้าวิจิกิจฉาความสงสัยในกุศลธรรมที่เราปฏิบัติอาการห้าแบการนิองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิสุภ,ภาก ทรงตัดว่าทำให้ปัญญาความดีทดถอยหลังฉะนั้นเวลาที่เราจะสร้างความดีได้กก่การเจริญฌานสมาบัติหรือวิปัสสนาญาณเพื่อตต่กิเลสอันดับแรกจะต้องระง,งับนิวรณ์หาระการให้ครบถ้วนก่อนถ้านิวรณ์ห้ารายการระง,งับไม่ได้กำลังของสมาธิก็เกิดไม่ได้เพราะเป็นศัตรูกัน ทารงระงับได้เฉพาะเวลาที่เราปฏิบัติทำจิตให้สะอาดจากกิเลสชั่วเวลาอย่างนี้เที่ยวบ,บทเล็กตระง,งับจริงๆไม่ให้มันวุ่นวายเลยหมายความความรักมันจะมีในใจก็มีได้แต่กดอารมณ์ให้ต่ำไว้เราให้กำลังมันเพลียด้วยกำลังของชานความโกรธ ความง่วงความฟุ้งซ่านความสงสัยไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นขึ้นด้วยกำลังของชายกดด้วยกำลังของชายเข้าไว้อย่างนี้เชื่อบทอย่างกลางถ้าจะบทอย่างใหญ่ก็ต้องหันไปจับสังโยติบริการมาทำลายให้พินาศพินาศตามขั้นถ้าทำลายให้พินาศได้สาม ก็ถือว่าทรงคุณคล้ายประโสดาวนสกิธาคามีถ้าทำลายได้ห้าก็ทรงคุณคล้ายพระอนาคามีถ้าทรงอณ์ตรงอารมณ์ใจทำลายได้สิบก็มีกำลังใจคล้ายพอระหรารอันนี้เรียกว่าบทใหญ่ต่อไปก็เป็นปัญญาบรารมี ปัญญาบารมีนี่ที่จะสร้างให้เต็มต้องใช้ปัญญาเคยยอมรับนับถือกฎของธรรมดาหรือว่ายอมรับนับถือตามความเป็นจริงที่เรียกกันว่าอริยสัจความเป็นจริงก็คือว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีอะไรเป็นสุขแต่ว่าจิตของเราจะต้องสุขโลกมันจะทุกข์ก็เชิญมันทุกข์ ชาวโลกจะทุกข์ก็เชิญเขาทุกข์ร่างกายของเรามันสุดโสมมันจะทุกข์ก็เชิญมันทุกข์แต่ว่าจิตใจของเราจะไม่ยอมทุกข์ไปกับร่างกายไม่ยอมมันไหวไปกับชาวโลกไม่ยอมมันไหวไปกับโลกอารมณ์ใจจะเป็นสุขทางนี้เพราะว่ายอมรับนับถือกฎธรรมดา ที่ยอมรับนับถือตามความเป็นจริงจีตสิ่งที่ทําให้เราบรรทุกวันไหวมากคือหนึ่งลาบหาลาบไม่ได้ตามความประสงค์อารมณ์มันจะทุกข์ได้ลาบมาแล้วถ้าลาบหมดไปอารมณ์มันจะทุกข์ต้องการยศถาบรรดาศักดิ์อารมณ์มันจะทุกข์ถ้ายศได้มาแล้วยศถูกสลายตัตวไปอารมณ์มันจะทุกข รับคำนินทาอารมณ์จะทุกข์รับคำสรรเสริญถ้าคำสรรเสริญสลายต,ตัวไปเขากลับคำพูดไปเราจะทุกข์สุขจากามรมรมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์และทุกข์ที่มีความปรารถนาไม่สมหวังเป็นปัจจัยของความทุกข์อาการความทุกข์แปดประการที่เรียกว่าโลกธรรม บุคคลที่มีปัญญาจะไม่เอาจิตเข้าไปเกาะจะวางของทั้งหลายเหล่านี้ทิ้งเสียเหมือนก็วางเศษขยะที่สกปรกถ้ว่าโยนสุนัขเน่าออกจากกายโยนงูร้ายที่เน่าที่พันคอไว้ทิ้งไปกำลังใจก็เป็นสุขที่เรียกว่าสังขารุปปขายาน ความจริงสังขารและเบคคายานี่ไม่จีว,วางเฉยที่ร่างกายของเราเฉยในร่างกายคนอื่นด้วยเฉยในร่างกายของเราด้วยถ้ากําลังใจเฉยอย่างนี้ก็เชื่อมีความสุขแต่ว่าปัญญาที่จะใช้ให้ได้ดีจริงๆต้องใช้อารมณ์ของอากินจญญาเจตนาชาน อากินจัญญาเจตนาชานใ้มีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือทุกสิ่งทุกอย่างมันพังหมดสมบัติของโลกคนในโลกสัตว์ในโลกไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งกับเราได้แน่นอนแต่กำลังใจทรงอย่างนี้ใช้ปัญญาอย่างนี้ใจจะเป็นสุขเพราะจิตจะไม่ติดโลกต่อไป ขึ้นชี่ว่าความปรารถนาในการเกิดเป็นในโลกอีกจะไม่มีสําหรับจิตใจของเราก็เรียกว่าเข้าไปตัดกิเลสตัณหาป่าทา,านอาุศลกรรมได้แน่นอนนี่ปัญญาบาร,รมีบาร,รมีทั้งหมดบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องท่งกําลังใจให้เต็มวันทั้งวันต้องมีอารมณ์กำลังใจในในบาร,รมีสิบประการตอนนี้บาร,รมีที่จิต เรว่าสัจจะปรมีอขอโทษปรมีที่ห้ารียกวิทยะปรมีแต่ความเพียรความเพียรต้องต่อสู้อาการที่ต่อต้านปัญญาทุกอย่างอาการใดที่เราจะละถ้ามันต่อต้านขึ้นมาเราจะต้องสู้มันไม่ท้อถอยขอพูดรวบประจดีจะเวลาจะหมดขันติปรมีอดทนต่ออารมณ์ที่ที่มันชินมา รมความอยากความปรารถนาที่ชินมาในการของความทุกข์เราจะทิ้งมาเสียทิ้งมันไม่ง่ายนักกำลังใจมันผูกพันแต่เราต้องใช้กำลังใจอดทนกัไว้จะไม่ยอมให้มันเข้ามาดันคือมาต่อสู้ท่านทำลายความปรารถนาของเราเราตั้งใจว่ายงงอย่างไรสงอารมณ์อย่างนั้น ถ้าอาถ้ามีกิเลสใดๆแค่เข้ามาเปล่งแปลงกําลังใจถ้ายังสู้มันไม่ได้คือทําลายมันไม่หมดเราก็จะอดใจไว้ไม่ยอมให้มันดินน้นรนไม่ยอมให้มันเลื้อยออมาถึงปากถึงกายมาบรารมีที่เจต่วัจจะบรารมีเราต้องเป็นคนชื่อตรงต่ออารมณ์ อารมณ์ตั้งใจว่าจะทำลายกิเลสด้วยวิธีใดต้องทำลายด้วยวิธีนั้นจะไม่ยอมลดลาวาศอกให้แก่มันยอมตายดีกว่าเสียสัจจะอธิฐานบารมีตั้งกำลังใจไว้ตรงจุดประสงค์ที่พ้นทุกข์มีแต่ความสุขอย่างเดียวคือน,นิพพาน กำลังใจของเรานี้นั้นจะไม่โยกโครงไปต้องการเกิดเป็นคนอีกเป็นเทวดาอีกเป็นพระอ,อีกเราไม่ต้องการทรงอารมณ์ไม่โดยเฉพาะให้มันเป็นเอ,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 เอกราตาอารมณ์คืออารมณ์เป็นหนึ่งด้บรารมีที่เก้าที่เราเมตตาบรารมีเมตตาบรารมีนี้ทำอารมณ์ใจให้เป็นสุขให้จิตใจของเราประกอบด้วยความเมตตาพระณี มีความรักเป็นที่ตั้งเห็นคนก็เป็นคนก็รักเห็นสัตว์ก็รักเห็นทรัพย์สมบัติของใครเราก็รักไม่ใช่รักอยากขาโมยรักคิดว่าเขาดีเขาสามารถมีความสามารถสะสมทรัพย์สินได้กําลังใจของเราไม่เคยคิดประทุษร้ายเขาไม่เคยอยากจะยืออย้อแยงทรัพย์สมบัติของเขา ไม่จะเป็นสมบัติที่มีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเคลื่อนที่ได้หรือเคลื่อนที่ไม่ได้ก็ตามไม่ต้องการแต่กําลังใจมีอย่างนี้เราก็เป็นสุขเพื่อนที่รักของเราเขาก็เป็นสุขเมื่อ,อรมใจเป็นสุขปัญญามันก็เกิดมาบาร,รมีที่สิบคืออเมขาบาร,รมีอารมณ์วางเฉยนี่ต้องเกิดไว้ต้องตั้งไว้ให้เป็นปกติ เราบำเพ็ญา,านบำเพ็ญทานบารมี <c oughs> เป็นการสลัดออกซึ่งความโลภถ้าความโลภมันเกิดขึ้นตัดไม่ได้จริงๆกดอารมณ์เฉยไว้แย้มันดิ้นรนเราต้องการยาทรงศีลเนี่บริสุทธิ์พระทรงพรหมิหารสีถ้าตัวอกติสีเข้ามาแทรกแซงพระมิหารเราจะยับยัง้งไม่มันเรื่อยต่อไป ไม่ยอมให้มันเพ่นพ่านออกมาได้ทางกายแระวาจารเราต้องการทรงเนกขมะบระมีนิวรห้าบริการตัวดีห้าบริการถ้าจะเกิดขึ้นจะยับยั้งเฉยไว้ไม่ยอมให้มันดิน้นมันมีก็มีในใจแต่ยให้กำลังใจมันผูกะให้มนกำลังมันผูกท่าน,นี้ปัญญาบรมี ถ้าบังเอิญจะคิดพลาดคิดผิดคิดว่าโลกเป็นของดีขึ้นมาใช้กุมเบมขาเข้าไปยับยังอย่าให้ลุกลามต่อไปสำหรับวิียะบารมีความเพียรต่อต้านก็เหล่าร้ายคือกิเลสต่อมาความทดถอยกำลังจะลดลงแล้วก็ยั้งไว้อย่าปล่อยให้ลดตั้งเฉยไว้ก่อน ยังบุกไม่ได้แต่ก็ตั้งรับไม่ยอมถอยมาขันติบารมีความอดทนความอดทนอดใจต้องใช้กำลังใจไม่ใชน้อยต้องเอาเว้ขาไว้ตั้งรับไว้เฉพาะเวลานี้ทนได้แค่นี้จะไม่ยอมให้กำลังทนนี้ลดมีอย่างที่จะอดทนหนักขึ้นไปจนกว่าจะถึงที่สุดจนกว่าจะชนะไม่ยอมเตือนทุบอย นี่ใช้เบขาบารมีเข้าคุมสัจจะบาร,รมีแทาความไร้ยสัจจะมันจะเกิดขึ้นต้องใช้อารมณ์บางเฉยอย่าปล่อยให้มันก้าวต่อไปอีกทรงไว้ต่างกำลังที่ทรงอยู่แล้วก็ลุกหน้าต่อไปอธีฐานบาร,รมีต่างตั้งกำลังใจไว้เพื่อนิพันธ์บางทีกิเลสร้าอ,อปุปาทานมันจะเกิดคิดว่าพระนิพานยากนักสำหรับเรา ถ้ากำลังใจคิดมาอย่างนี้ต้องเอาเบรกอุเ,อเบกขาเข้าไปพปะทะทันทีต้องคิดว่าการสั่งสมบาร,รมีนะวันเดียวไม่สำเร็จดูแต่องค์สมเด็จพระบรมพิเชษคือพระพุทธเจา้าท่านต้องใช้บาร,รมีบรเพ็นบารม,รรมีทั้งเสียสงไข่กระแสงกับเราตั้งไม่เพื่อนิพพานวันนี้ถ้าวันนี้ยังไม่ถึงนิพพานวันหน้าอาจจะได้ วันหน้าไม่ได้ปีหน้าจะได้ปีหน้าไม่ได้ชาติหน้าจะได้ชาติหน้าไม่ได้ชาติต่อต่อไปอ,อาจจะถึงถ้าเราไม่เลิกสมัยเราต้องถึงนิพพานเหมือนนั้นถ้าเมตตาบาร,รมีที่กำลังความไม่ดีในใจมันจะเกิดขึ้นก็เอาเวขายับยังเขไว้ใช้ปัญญาเขมตัดอารมณ์ไม่ดีให้มีตั้งมีความเข้าใจจริง นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงและบรรดาเพื่อนไปวิสูตรสมณีทั้งหลายการที่จะทรงความดีต่อไปข้างหน้าถ้าทุกท่านทรงสะเก็ดก็ดีทรงสะเก็ดของความดีเปลือกของความดีกระพี้ของความดีก่งของความดีที่องค์สมเด็จพระจิน์สีทรงตัดเวรแล้วให้ครบทน และทำลายปกิเลสยักให้เข้ามากลนใจกำลังใจมีปัญญาเห็นทุกข์สแสวงหาความสุขด้วยกำลังของบรรมีทั้งสิบประการให้ครบทน้นถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงถ้าบรรดาเพื่อนพระภิกษุสมเณีทั้งหลายทรงกำลังใจไว้ได้อย่างนี้จริงๆก็อย่าลืมนะบางวันเราก็แพ้มันบ้าง บางวันก็ชะนะบั้บ้างวันเดียวบางทีตอนเช้าชะนะตอนสายแพ้กระเป็นของธรรมดาธรรมดาเมื่อแพ้แล้วถ้ามีกําลังกล้าก็ไม่ก็ทําให้ชนะมันสลับกันไปสลับกันมาไม่ชาช้กาลังใจจะชินเมื่อกําลังใจชินและบาร,รมีทั้งสิบการนี้จะทรงตัวถ้าบาร,รมีสิบการจะเมื่อบาร,รมีสิบตารทรงตัวแล้ว บรรดาท่านสาวกขอองค์สมเด็จพระบัีฑแก้วต่อไปนั่นก็คือสังโยชน์สิบประการไม่ใช่ของหนักสําหรับบรรดาท่านทั้งหลายถ้าบารมีสิบประการเต็มอัตราเพียงใดท่านสามารถจะทําลายสังโยชน์สิบประการได้ครบถ้วนตามที่พระเุทจเจ้าทรงแนะนําไว้อลาบรรดาท่านพุทธริษัททั้งหลายเรื่องบารมีสิบประการพูดมาถึง30นาที ทางนี้ก็เพราะว่าไม่อยากให้อะไรเข้ามากวนให้มันอยู่เฉพาะเรื่องบารมีจริงๆเวลานี้ก็หมดเวลาแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาพิาสดสัมเน,น็ตทั้งหลายผมขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธรรรทศาสนิกชนและพิส์สมมเน็ูพระฟังทุกท่านสวัสดี